สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับ กลับเข้ามาสู่คอร์ส TikTok Ad นะครับ ในวิดีโอ EP ที่ 4 นะครับ เป็นซีรีส์ปลายปี 2024 นะครับ ก็คือปีนี้มี 2 ซีรีส์ ผมทำซีรีส์ต้นปีจบไปแล้ว แล้วก็เก่าไปแล้วนะครับ เพราะว่าหน้า interface มันเปลี่ยน ซีรีส์นี้อัดใหม่นะครับ มาอัดในช่วงประมาณกันยาตุลานะครับ ก็คือท้ายปีละ ซึ่งก็น่าจะอัปเดตล่าสุดละของปี 2024 ซึ่งเรายิง ad เพิ่มผู้ติดตามไปแล้วใน EP ก่อนถูกต้องไหมครับ เดี๋ยว EP เนี้ย ผมคิดว่าเราน่าจะกระโดดมายิง ad เพื่อขายสินค้าได้เลย เพราะว่าเขามีวัตถุประสงค์ที่เอาไว้สำหรับยิง ad ขายโดยตรงเลย ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆพร้อมแล้วนะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะ ผมขออนุญาตแชร์หน้าจอเลยแล้วกัน ให้เพื่อนๆนะครับมาที่เมนูแคมเปญนะครับ แล้วก็มากดสร้างเลยเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา พอเรายิง ad ไปสักระยะหนึ่งเริ่มมีผู้ติดตามแล้วเนี่ยนะครับ มันจะมีแคมเปญหนึ่งนะครับ ชื่อแคมเปญว่ายอดขายผลิตภัณฑ์ ซึ่งยอดขายนี้เนี่ยเดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับว่าการจะยิงแคมเปญนี้ได้เนี่ยมี 2 แบบก็คือ 1 เราลงสินค้าในแคตตาล็อก ก็คือเราเนี่ยเราสามารถที่จะเอาสินค้าเนี่ยมาลงในส่วนของแคตตาล็อกได้ ก็คืออันเนี้ยไม่จำเป็นต้องมี TikTok Shop ไม่ต้องสมัคร TikTok Shop เชื่อมบัญชีอะไรแบบนี้นะครับ สามารถที่จะ ยิงได้เลยนะครับ แล้วก็อีกแบบหนึ่งคือเชื่อม TikTok Shop แล้วก็ดึงสินค้าจาก TikTok Shop เนี่ยเอามายิงนะครับ อย่างอันเนี้ยผมมีสินค้าอยู่เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะครับ นี่ คร่าวๆ เห็นไหมเนี่ย30กว่าตัวเนี่ยนะครับ อันนี้คือดึงแล้วเอามายิง แต่ว่าถ้าจะมาแนวนี้ได้นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องมีการเชื่อมโยงบัญชีก่อน เดี๋ยวอธิบายก่อนนะครับ เหมือนตอนที่ผมสอนเรื่องของ TikTok Ad ในมือถือไปเนี่ย บัญชีนะครับจะเชื่อมโยงได้ทั้งหมด 5 บัญชี บัญชีที่1เนี่ยเราเรียกกันว่าบัญชีทางการนะครับ บัญชีทางการผมยกตัวอย่างอย่างตอนเนี้ย ผมมีบัญชี TikTok ของบจกเจนีอยู่ อันเนี้ยเราเรียกผมเชื่อมอันเนี้ยเป็นบัญชีทางการกับทาง TikTok Shop เพราะฉะนั้นเนี่ยบจกเจนีบัญชีนี้จะสามารถดึงสินค้าจาก TikTok Shop เนี่ยมาปักตะกร้าได้หมดเลยเนี่ยในคลิปเนี่ยหรือว่ามาลงใน showcase ได้หมดเลย อันนี้เป็นบัญชีทางการกับอีกแบบหนึ่งก็คือเชื่อมกับบัญชีทั่วไป บัญชีทั่วไปที่เราเชื่อมเนี่ยเราจะเรียกกันว่าบัญชี Marketing นะครับ บัญชี Marketing ซึ่งข้อดีของบัญชี Marketing คือ สามารถดึงสินค้าจาก TikTok Shop ไปได้เหมือนกัน แล้วก็ดึงสินค้าจาก Affiliate ของคนอื่นมาโชว์ได้เหมือนกันนะครับ มาโชว์ได้เหมือนกัน แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Official เนี่ย ถ้าดึงของคนอื่นมาเนี่ยจะไม่ขึ้น นะครับไอ้ตรงเมนูที่เป็นคล้ายๆกับรูปตะกร้าตรงเนี้ยนะครับถ้าเกิดเราเปิดในมือถือเนี่ยมันจะขึ้นแค่สินค้าเราจะไม่ขึ้นของคนอื่นนะครับอันนี้คือความต่างโอเคไหมอันนี้คือความต่างเพราะฉะนั้นอธิบายก่อนว่าถ้าจะยิง ad ด้วยวิธีการนี้เราจำเป็นจะต้องเชื่อม กับ TikTok นะครับเชื่อมกับ TikTok แบบนี้ ที่ TikTok นั้นน่ะก็ต้องไปเชื่อมกับ TikTok Shop ด้วยไม่งั้นจะไม่สามารถดึงสินค้าหรือดึงวิดีโอมาได้ เก็ตไหมครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทั้ง TikTok ไม่มีทั้งคลิปไม่เป็นไร สามารถที่จะเอามาอัพลงในแคตตาล็อกได้ นะครับแต่ว่าโอเคอันนี้ผมสมมุติแล้วกันว่าเราเชื่อมแล้วนะครับผมสมมุติแล้วกันว่าเราเชื่อมแล้วเพราะจริงๆมันสมัครไม่ยากหรอกครับ อย่างตัว TikTok Shop เนี่ยมันก็แค่ พิมพ์ใน Google ก็ได้ครับว่า TikTok Shop เดี๋ยวมันก็จะมีหน้าให้เราสมัคร seller นะครับเนี่ย TikTok Shop เนี่ยก็จะมีเนี่ยลิงก์ให้เราเข้าไปกรอกสมัคร seller ก็สมัครแล้วก็ลงสินค้าได้ตามปกติเลยตั้งค่าการโอนเงินอะไรพวกนี้ก็ได้เลยแล้วก็ลงสินค้าเสร็จแล้วก็แค่มาเชื่อมโยงบัญชี นะครับมาเชื่อมโยงบัญชีจะโยงเป็น Marketing หรือจะโยงเป็น Official แค่นี้ได้ละแล้วก็ค่อยเอาบัญชีเนี้ยมาโยงกับโฆษณาอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งมาโยงในส่วนของเมนูตั้งค่าตรงนี้ผมสอนไปแล้วใน EP แรกๆการยิง ad ในส่วนของShop Ad เนี่ย มันจะยิงได้ทั้งหมด3แบบ นะครับ3แบบเมื่อก่อนเนี่ยยิงได้2ก็คือยิงโฆษณาช้อปปิ้งทางวิดีโออันนี้อธิบายเข้าใจง่ายๆเลยก็คือยิงวิดีโอไหนก็ได้ที่เราแท็กสินค้าไว้ในวิดีโอก็ปักตะกร้าไว้ในวิดีโอนะดึงวิดีโอนั้นมายิงได้ กับ2นะครับก็คือยิงผ่านไลฟ์ ยิงให้คนซื้อผ่านไลฟ์ยิงให้คนดูอะไรก็ว่ากันไป แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเพิ่มมาใหม่ ก็คือยิงเป็นตัวสินค้าเนี่ยไปโชว์ที่ Product Shopping Ad เพราะว่าตัว TikTok เนี่ยเขาจะมี เขาเรียกว่าเป็นเหมือนคล้ายๆกับแพลตฟอร์มซื้อขายด้วยเนาะเขาก็จะมีหน้าตลาดของเขาเอาสินค้าไปโชว์นั้นได้ถึงแม้ไม่มีวิดีโอก็ยิงได้เดี๋ยววันนี้ EP นี้ผมมาสอนโฆษณาทางวิดีโอก่อนแล้วกัน นะครับเพราะว่ามันง่ายที่สุดเบื้องต้นเราเลือกเป็น โฆษณาช้อปปิ้งทางวิดีโอนะครับเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เลือกในส่วนของร้านของเราขึ้นมา ของผมเนี่ยตอนนี้ผมเลือกร้านไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าผมเนี่ย ไปเลือกเป็น GMV Max ไว้ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยในส่วนของ TikTok Shop เนี่ยมันจะยิง ad ของมันเองได้นะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดู เดี๋ยวผมเปิดให้ดู อันนี้ผมลงโฆษณา GMV Max ไว้ นะครับมันเลยดึงสินค้ามาไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าผมปิดมันก็จะดึงมาได้ปกติ นะครับนี่ผมยิงเอาไว้อยู่ในนี้นะครับวันละ 2,000 อ่ะสมมตินะครับว่าผมเลือกได้อ่ะสมมติว่าผมเลือกได้ ซึ่งมันจะมีให้เลือก 2 อย่างนะ1ก็คือเลือกจากตัว TikTok Shop กับ 2 ก็คือเลือกจากตรงที่เราเป็น showcase แสดงสินค้านะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาใส่กลุ่มเป้าหมายตามปกติเลยอ่ะเราใส่เป็นประเทศไทยไปก่อนนะครับ แล้วก็สินค้าส่วนใหญ่ถ้าขายบน TikTok Shop เนี่ยมันจะเป็นสินค้าไม่ได้มีหน้าร้านอ่ะ มันจะยิงได้วันๆอยู่แล้ว เราก็ยิงวันๆไปก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยมากรอง โฆษณาอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ ใส่ความสนใจลงไป ซึ่งความสนใจเนี่ยโดยส่วนใหญ่ถ้าเรายิงมาสักระยะหนึ่งเนี่ย มันจะเลือกให้ นะครับ แต่ถ้าเกิดเราไม่เลือกเนี่ยเราก็มาติ๊กเองได้ อันนี้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะครับไม่ได้ยุ่งยากอะไร เสร็จแล้วก็ใส่งบประมาณครับ จริงๆจะยิงซื้อสินค้าขายสินค้าในงบอาจจะต้องสูงนิดหนึ่งวันละ500วันละพันอาจจะต้องมี นะครับใส่ไปก่อนวันละ500แต่ว่าข้อดีก็อย่างที่ผมบอกก็คือว่า มันสามารถที่จะ เลือกแรงเงาเวลาที่ ad แสดงผลได้นะครับ ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ยิงเป็นงบแบบตลอดอายุการใช้งานนะ ก็เป็นต่อวันก็เลือกแรงเงาได้ คราวนี้ เป้าหมายประสิทธิภาพเนี่ยมันจะมีหลายแบบ มันจะมีรายได้รวม การซื้อเริ่มต้นชำระเงินแล้วก็การคลิก รายได้รวมเนี่ยนะครับ หรือว่า ROAS นะครับ ก็คือต้นทุนค่าโฆษณาต่อผลลัพธ์เนี่ย ก็มันใส่ได้เป็นจำนวนเท่า 1 เท่า 2 เท่าของค่าโฆษณา เช่นเราลง ad ไปวันละ 500 ถ้าเราใส่ไป 2.00 เนี่ย ก็ตีว่า 2 เท่าของ 500 ก็คือประมาณ 1,100 นะครับ คือ AI ก็ต้องไปทำยังไงก็ได้อะ ทำยังไงก็ได้ให้เกิดยอดขายครับ ให้ได้สัก1,100ของค่าโฆษณา ซึ่งจากประสบการณ์ที่ยิงเนี่ย การที่เราจะยิง ROAS เนี่ย ยังยากสำหรับมือใหม่ นะครับ ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆ ผมให้ยิงเป็นเริ่มต้นชำระเงินก่อน นะ ส่วนตัวนะ การซื้อนี่ก็ยังไม่ work ถ้าสินค้าไม่เจ๋งจริง ไม่แจ๋วจริงนะ การซื้อกับรายได้รวมเนี่ย ส่วนตัวผมมองว่าเหมือนเอาเงินไปทิ้ง นะครับ แนะนำให้ยิงไม่การคลิกก็เริ่มต้นชำระเงินก่อน เริ่มต้นชำระเงินเนี่ยยังได้ผลลัพธ์บ้าง ก็คือทำยังไงก็ได้ให้ลูกค้าเนี่ยเอาสินค้าไปใส่ตะกร้าแล้วกดเริ่มต้นชำระเงินส่วนซื้อส่วนจะจบกระบวนการหรือไม่จบกระบวนการนั่นก็อีกเรื่องหนึ่งเป็นCPA เป็น cost per action นะครับ สมมติใส่ไปสัก 10 บาทต่อการชำระเงิน เสร็จแล้วกดถัดไป คราวนี้เราก็ต้องมาเลือกตัวสินค้านะครับ ที่เราจะยิง ad นะครับสมมติว่าผมติ๊กมาสัก 2 ตัวแล้วกัน นะครับ สูงสุดได้ 20 ตัว แล้วถ้าเกิดว่าเราผูกไว้กับบัญชีตัว TikTok อยู่แล้วเนี่ย เราจะสามารถไปดึงเอาวิดีโอของ TikTok นั้นๆน่ะมายิงได้นะครับ แต่ว่าอันนี้เนี่ยไม่ได้จำกัดนะครับ จะเป็นวิดีโอที่ปักตะกร้าก็ได้ หรือไม่ปักตะกร้าก็ได้ไม่ได้ซีเรียส แล้วก็อย่างที่ผมบอกว่าถ้ามองในอีก trick หนึ่งเนี่ยข้อดีก็คือว่าอันนี้เราไม่ต้องมานั่งโคลนโฆษณา เราสามารถติ๊กวิดีโอไปได้เลย สมมติเราอยากจะทำเป็น1ต่อ1ต่อ2เนี่ยเราติ๊กไป2วิดีโอ เวลา ad แสดงผลเนี่ย ad ก็จะแสดง2วิดีโอนะครับแต่ว่าเพียงแค่ว่าในแต่ละวิดีโอก็ต้องมากดใส่สินค้าทีละตัว นะครับอาจจะเสียเวลาตรงนี้นิดนึงถ้าเกิดเราเลือกหลายตัวอะไรเงี้ย เนี่ยแค่เนี้ย เสร็จแล้วก็กดเผยแพร่ได้เลยเพราะว่าเราแก้ข้อความอะไรไม่ได้อยู่แล้วเนื่องจากว่ามันจะดึงเอามาจากในส่วนของอะไรครับ ตัวหน้าวิดีโอของ TikTok แต่เวลาลูกค้ากดเนี่ยก็จะเป็น View Product แบบนี้เนี่ยเวลาเขากดปุ๊บมันก็จะเป็นสินค้าแบบนี้เขาก็จะสามารถกดชำระเงินผ่านจุดนี้ได้เลยนะครับเหมือนมีตะกร้าปักให้ชัดเจนเลยนะครับง่ายๆเสร็จแล้วก็กดเผยแพร่เป็นอันจบนะครับอันนี้คือวิธีการง่ายๆนะ สำหรับคนที่ต้องการจะยิง ad ในส่วนของการ ขายสินค้าตรงๆเลยผมแนะนำว่าเอาเบื้องต้นเนี่ย มายิงเป็นแบบเริ่มต้นชำระเงินแล้วดูแนวทางก่อนหรืออาจจะลองเป็น low ad ก่อนก็ได้เนี่ยรายได้รวมถ้ารายได้รวมเนี่ยผมแนะนำเอาสัก 1.5 1.2 2.0 ก่อนอย่าเพิ่งไปใส่เยอะ นะครับอย่าเพิ่งไปใส่เยอะ เพราะว่าพอเราไปใส่เยอะเนี่ย AI เนี่ยน่าจะทำงานเหนื่อยเลยเพราะว่ามันจะต้องทำยังไงก็ได้ให้ได้เป็นจำนวนเท่าของเงินที่เราใส่ นะครับถ้าสมมุติว่าลองยิงด้วยวัตถุประสงค์นี้ไปวันละ500วันละ 1,100 แล้วเลือกเป็นรายได้รวมแล้วแล้วไม่ work ค่อยขยับลงมาเป็นการซื้อ ถ้าการซื้ออีกก็ยังไม่ work ค่อยเริ่มมาเป็นเริ่มต้นชำระเงิน เริ่มต้นชำระเงินยังไม่ work ค่อยมาเป็นการคลิก นะครับอ่ะจบนะครับในส่วนของการที่เราจะยิง ad ช้อปปิ้งบนวิดีโอนะครับก็คือยิงให้ตัวสินค้าเนี่ยไปปักอยู่บนวิดีโอนะครับ ก่อนจากกันเดี๋ยวผมขออนุญาตฝากช่องทางการติดตามไว้นิดหนึ่งนะครับ ช่องทางที่1นะครับก็จะมี Channel YouTube Nattawut Puphet นะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็จะมี Line @nattawut854 ก็สามารถที่จะมา follow กันไว้ได้นะครับ แล้วก็คนไหน อยากจะได้เรียนฟรีนะครับก็ follow ไว้ที่ Line นี้เวลาผมอัพคลิปขึ้น YouTube ผมจะบอกแชร์ให้คนที่ตามใน Line เนี้ยได้เรียนฟรีด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้เรามีกลุ่ม ชื่อกลุ่มว่าคลังความรู้การตลาดออนไลน์ฟรีเป็นกลุ่มฟรีนะครับสามารถเข้ามาพูดคุยสอบถามปัญหาต่างๆได้นะครับกลุ่มนี้มีเงื่อนไขง่ายๆคือห้ามขายคอร์สกับห้ามขายของนะครับแล้วก็ตอนนี้มี TikTok ผมมีทั้งบจก.เจนีถ้าคนไหนอยากสนับสนุนซื้อสินค้านะครับเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะแล้วก็ ในส่วนของTikTok ส่วนตัวชื่อ Nattawut Puphet นะครับตอนนี้ก็มีคนตามจะประมาณ100,000แล้วก็สามารถมากดติดตามได้เป็นช่องที่เอาไว้พูดเกี่ยวกับเรื่องของ mindset นั่นเองแล้วก็จะมีในส่วนของ Facebook Fanpage ชื่อ Nattawut Puphet เป็นชื่อภาษาไทยต่อท้ายด้วยภาษาอังกฤษแบบนี้มีผู้ติดตามอยู่ประมาณ 370,000 นะครับอันนี้แฟนเพจจริงนะครับต่ำกว่านี้คือเพจปลอมนะแล้วก็อย่าลืมกดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับแล้วก็สุดท้ายเลยจะเป็น Facebook ส่วนตัวชื่อ Nattawut Puphet มี Verify สีน้ำเงินแบบนี้นะครับสามารถที่จะมากดติดตามได้ถ้าเพื่อนไม่เต็มนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเต็ม ก็กดติดตามแล้วก็ กดให้เป็นรายการโปรดด้วยนะครับผมอาจจะเลือกรับคนนิดหนึ่งนะอาจจะไม่ได้รับทุกคนนะครับอันนี้ก็เอาไว้สำหรับเป็นพื้นที่ส่วนตัวด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนเลยที่ติดตามนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันในวิดีโอ EP ถัดไปนะครับสวัสดีครับผม